สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้อายมาเรียนน้ำครับผมกับมีพี่ๆครับผม แล้วก็พี่เจ้าขุนครับ
พี่ขุน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักมากเตรียมน้ำอะไรรอด้วย มึงเป็นดาราหน่อยพี่เขาไม่หันหลังใส่กล้อง โอ้โห นี่ ไหนไหนเข้ามาเข้ามา
ไม่อยากเข้าด้วยเลยเนี่ย
ไม่ทำไม ไม่ทางเข้ามา
ใช่
ถ้าพี่
อันนี้น้องชายครับ
เป็นนักการเมืองหรือพี่เป็นสส
อืม
ครับ
อืม
พี่จะทำถนนทางเข้า
บอกพี่แล้วจะเข้ามาเนี่ยนะ
ก็อยากมาเล่นด้วย ก็อยากมาเล่นด้วยเนาะ
วิ่งเหรอ
เดี๋ยวเตรียมแหให้พี่เขาหวานสักแหหนึ่งนะ มีไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาได้มาได้
แกแกแกหวานเป็นจริงไหม
ผมหวานเป็นหมายถึงว่า
อ่ะสักแหหนึ่งอ่ะ
ผมเคยพ่อผมเคยสอนไงเคยสอนเคยสอนว่า
แล้วแตก แตกไหม
ก็เคยหว่านได้ไงสมัยนั้นตอนสมัยที่ที่ยังไม่ได้เข้าสู่วงการไงวันนี้ไปไปไปเล่าต่อไหม
อ่า
ไม่ปกติผมไม่ค่อยดื่ม
แล้ววันนี้ไปไหม
ไม่ไปซ้อมบอลแล้ว
อืม
เออวันนี้น้องไปซ้อมบอล
น้องเขาทักมานะพี่จะกินอะไรครับเขาจะได้แบบหาให้
เอาตามที่
แต่เราบอกว่าเอาส้มตำดีกว่าง่ายๆ
เอาแบบเรียวๆอะแบบที่เราเราทำอยู่อะอย่างนั้นง่ายๆดีกว่า
ลืมไปว่าติดซ้อมบอลถ้าไม่ติดซ้อมบอลจะพาหวานแหอยู่
อืมมากินเลยหิวละ
ยัง
ยังยังยัง
ฮะ
ยังไม่ได้ทำ
ไม่ทำเลย
อ่านั่นแหละก็จะทำไงก็เอาเครื่องตั้งตรงไหนถ่ายตรงไหนล่ะ
ผมก็ทำแถวนี้แหละ
อ่ะโอเคมาทุกคนเชื่อไหมว่าเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะ
โอเค พี่ขุน พี่ขุน พี่ขุนแล้วกูมานั่งนี้แบบสภาพแบบนี้พี่ผมก็เหมือนกับ
มึงไม่เหมือน <laughs> เอ็งเชื่อไหมผมจะมาหว่านแหมันไม่ใช่อ่ะรายการพี่ชอบเฟกอย่างนี้แหละ
เอา เห็นไหมทุกคน
โอ้
ธรรมดาที่ไหนผมอะ
ทุกคนพริกเราจะเก็บพริกสดๆเลยให้สองตำส้มตำพริกเห็นไหมเฮ้ยเจ้าน้ำพริกนี่คือเพื่อนของแก
ผมเด็ดกว่านั่น
<laughs>
พี่จะดูผมไหม
ไม่ดูหรอก
เฮ้ย
พี่เคยพี่จับแล้วเมื่อคืนมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะของพี่มันเล็กกว่านี้ต้องใช้แว่นขยายดู
พี่ผมอยากจะมีอารมณ์ไปไปเด็ดพริกบ้างได้ไหมมันจะคือไหม
คือแค่การแต่งตัวมึงก็ดาราแล้วอ่ะมันไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมของพี่ยังคือกว่านะสองเห็นไหมการแต่งตัวพี่มันได้อยู่นะแต่เนี่ยดู
แล้วไปพูดทำไม
เออเอาหมดละอ่าเองทำเป็นทำเป็นถือไว้แล้วก็ทำเป็นดึงดึงเออ
โอเคทำเลย มันไม่คือพี่มันผมถ่ายลงเรียวเรียวๆแล้วอะ
อ่าอันนี้ นี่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 เห็นไหมเออนี่อ่า
กูเหมือนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้พี่ตอนเนี้ย
<laughs> แบบโคตรเฟกอะ <laughs> นี่นี่อีกเม็ดหนึ่ง
โอ้โหไม่
แต่พริกนี้ไม่แดงแต่ของพริกอะแดงเออไอ้นี่เขียวนี่เราก็ใช้
แต่นี่แดง แต่นี่ช้ำมา
โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่ามะเขืออะไรอะพี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ใช่ใช่มันแต่มันเป็นพันธุ์อะไรวะลืม
น้อยน้อยหัวเราะทำแพะอะไรวะ เสียงแม่สีตางก็ทำได้นะ
ทำดิ
ต่อเสียชื่อพาดกหลังบ้าน แบบว่าคนจีน
ดูดูพี่ชายเขาขำ
มันมีอะไร มันมีผืนไม้ราบไผ่ ส้มมันกลิ้งฉันบอกส้มหยุด
ได้ไหมครับ
ส้มมันหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกันฉันโดนงูรัด ฉันร้องกรีดเลยอ๋อ นี่ไง จะสับแบบเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ ได้หมดนะ แล้วเราก็เจือน
วับเลยครับปุ๊บ ตำส้มเลย
พี่อยากสับบ้างไหมล่ะ เดี๋ยวจะเหลือให้สับบ้างนิดหนึ่ง
แต่ว่าเวลาผมสับผมไม่ได้สับอย่างนั้นนะพี่
พี่จะได้มี เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งมายุ่งของฉัน
พี่ดูดิเส้นดูทุกคนดูอ่ะ
<laughs>
อ่ะ
ก็ฉีกฉีกไง
พี่ ดูเส้นมะละกอพี่ขุนเป็นอย่างเงี้ย
เออนี่ไง
อันนี้ตำหลวงพระบางเหรอ โอ้โห ทุกคนดู เส้นมะละกอนะครับ
ตลกไอ้พี่อะ
โหดูดิ
ตลกบอกว่าตัวเองเป็นเซียนหลังอะเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวมันบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะให้สองพาหวานแหจับปลา
เสียงหลังเลยแหละตอนนี้
พอกูบอกว่า <laughs> นั่งในรถพริกนี่ไงสะได้หวานปลาแล้วพี่ขอขอน้ำสีอื่นได้ไหมผมไม่เอาสีนี้
เออ
ไหนว่ามึงเป็นเซียนหลังวะ <laughs> บอกคือไป มาแต่ทรงไม่ได้เลย
เออดูนี่เห็นไหมดูเส้นผม
อืม ถ่ายอยู่ใช่ไหม อันนี้กล้องจับกว้างมากไหมหรือแคบ เดี๋ยวเขาคิดเดี๋ยวเขาคิดว่ากูเนี่ยทำอะไรอันนี้จับเห็นใช่ไหมเดี๋ยวเขาว่ากูเป็นแบบมาชักอะไรออกสื่อ <laughs> ดัวจิตคิดอกุศลตลอดเลย
เปิดตามเสร็จ
อ่ะ
กูกินแม่งมาก่อเล่น
อ่ะพอแล้วอ่ะทำแค่นี้
เฮ้ย
พอแล้วพี่เฟกเอาเองก็ทำไปสิ เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อปุ๊บเสร็จอะไรเงี้ย
นี่อันนี้ช่องผมช่องผม
อืม
โอ้โห
พี่ใหม่พี่หลงพร สิตามขอแล้วกัน อี พี นี้สักห้าพันบาทฉันร้องกรี๊ดเลยนี่แซ่บไหมนะครับถ้าพี่ไม้เห็นนะสักห้าพันนะโอนมาด้วยรอเล่นนะเดี๋ยวรามาหายอมเล่นนี่โฆษณาพี่ไม้แซ่บไหมครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
ได้ได้
เดี๋ยวผมจะไปเสริมรอก่อน
เดี๋ยวพาไปแสดงหนังพี่เพิ่งทำหนังเสร็จไปเรื่องหนึ่ง อืมแต่เจ๊งแต่เจ๊งไปแล้วช่างมัน
เจ๊ง เจ๊ง
เดี๋ยวทำ หนังโป๊อะ ไอ้บ้า พี่เล่นเป็นหมอผีอะเคยเรื่องเจอบ้างไหม
เจอ
เออเดี๋ยวทำอีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไร
เจอพี่
ฮะ
ฮะ
เออเดี๋ยวให้พี่เป็นพระเอก เออดีไหม
เจ๊งอีกอะ
<laughs> งั้นกูไม่ให้มึงไปเล่นละ
ครับ
<laughs> ผมไอ้นี่ไม่ได้พูดเล่นนะผมทำหนังแล้วนะจบไปแล้วเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะมีฉาก love scene นางเอกเล่นเป็นผี
เฮ้ย
ผมขอเริ่มซีนลูกตอนเลยได้ไหมพี่
เฮ้ย
ผมเป็นผู้ร้ายดีกว่า
นี่เล่นเป็นหมอผีกำกับเองแสดงเอง เจ๊งเอง รายได้ไอ้สัตว์ สองลองลองคุยกับ เอฟ ซี เหมือนเวลาสองกิน
สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้อายมาเล่นน้ำครับผมกับมีพี่ๆครับผม แล้วก็พี่เจ้าขุนครับฝากไปติดตามด้วยนะครับสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้
ครับผม
อ่า
ใต้ไอ้ใต้คลิปนะครับ
ครับ
เข้าไปติดตามให้ด้วยครับ แบบบรรยากาศโคตรดีเลยครับ บ้านเรา
พูดอีสานก็ได้นะน้องมัน
โคตรดีเลย
ผมก็ทั้งทั้งทั้งคู่เลยพี่ทั้งเล่าทั้งได้แล้วปนกันอยู่นี่แหละ
อืม
อืม แต่ชอบบรรยากาศนี้จริงๆนะ
ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่สองดิ
ถ้ายอดวิวแบบประมาณสัก แสนอะผมไปทำคอนเทนต์แบบมานอนนี่สักคืนนึง
อืม
ผมคิดว่าผมอยู่ได้ไหมอะอ่ะเท่าแสนหนึ่งพี่มาไหม
แสนหนึ่งมา
เออแสนหนึ่งมา
เดี๋ยว ให้มีน้ำก่อนใส่เบ็ดเลยใส่เบ็ดนอนหน้าเลย
อืม
ถ้าหนึ่งแสนแบบผมกระโดดลงนี่ให้ดูเลย
อืม
ลงลงสระให้ดูเลย
มันต้องใส่เบ็ดเนาะพี่คิงเนาะใส่เบ็ดแล้วก็นอนนาตอนกลางคืนอ่ะ
ใช่เบ็ดคืออะไรวะพี่
ตกปลาแต่ว่าปักทิ้งไว้
ตกปลา
ใช่ในนาในนา
โอ้โหไอเซียนหลังตอนนั้นก็อยากเป็นเซียนหลังใส่เบ็ดมึงยังไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
อันนี้มันมันบ่มีน้ำนามันยังบ่มีน้ำ
คือหลายน้ำพริกเนาะ
มันแบบ
เขาอยากเป็นแบบเซียนหลัง
กู พี่กูเลิกจะเป็นเซียนหลังแต่ตอนที่เข้ามาถึงตอนนั้นละ
ถ้าพี่อยากเดี๋ยวผมจะพามิตรใส่หนูนอนอย่างนี้ก็มี
อืม
ในฐานะที่พี่มาเนี่ยขอถามย้อนกลับไปได้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของเราทำ ทำไมเนี้ยทำคลิปเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงแบบ
แรงบันดาลใจเหรอ
ถึงต้องทำอะไรเงี้ยมันเพราะอะไร
มันไม่ได้ไปมันไม่ได้ไปทำงานติดโควิด มันจะมีสระน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อนอยู่นาตรงนู้นน่ะเพื่อนผมคือสี่ห้าคนเนี่ยเขามุดน้ำแข่งกันที่มันเป็นสระแบบนี้แหละน้ำเหลืองๆแบบนี้แหละผมก็นั่งอยู่ข้างๆผมก็ถ่ายคลิปลงไปมุดมุดน้ำแข่งกัน
อืม
แล้วผมก็เอาไปลงเล่น
เข้าใจไหมมุดน้ำ
ผมรู้จัก
ๆดำน้ำ
อ๋อคือดำน้ำกลัวไม่เข้าใจไง
ดำน้ำไง ไอ้ผมก็หูจักอยู่ดอกเด้อผมคนอีสานคือกันนะ
เออ
ผมลงคลิปนั้นไปแล้วมันดัง
อ๋อ
อืม
แล้วทีนี้แต่มันไม่แต่มันไม่มีหน้าผมนะมันมีแต่แค่แบบมุดน้ำแข่งกัน
อ๋อ อืม
คนติดตามพันหนึ่งจากคนติดตามประมาณศูนย์คนนี่แหละ
รอ
ใช่แล้ว แล้วทีนี้ต่อไปก็ถ่ายหน้าตัวเองมันก็ไม่ขึ้นเลย
อืม
แต่หน้าตัวเองไปก็ยอดวิวก็ประมาณร้อยสองร้อย
อืม
อืม
คือมีคลิปเดียวยอดวิวยอดวิวแสนหนึ่ง
พวกทำเกี่ยวกับไอ้เนี้ยมันต้องอดทนจริงๆว่ะพี่คุณ ถ้าใจไม่รักจริงๆอ่ะจริง
ใช่แต่เนี่ยพี่ทำคือชอบไม่มีใครดูช่างดูตัวเองไม่ไม่ได้ซีเรียสนะ
ใช่เหมือนกันผมก็เหมือนกัน
ทำว่าชอบแล้วถ้าคนติดตามเยอะคนดูเยอะรายได้เข้ามาบ้างอันนั้นคือคือ
ใช่
ผลพลอยได้โชคดีไป
ใช่ครับ
ไม่ได้เครียดอู้ทำไมคุณไม่ดูเลยทำไมไม่ได้โฆษณาเลยไม่ไม่อย่างนั้น
ถือว่าน้องประสบความสำเร็จเขาก็เอาครอบครัวมาทำคลิปตรงนี้ด้วยสอนพี่ชายด้วยใช่ไหมครับ ในการทำคลิปผมว่ามันก็ดีเหมือนกันผมว่ามันเป็นจังหวะชีวิตของเขาด้วยแหละอย่างเราเองเราไปนั่งถ่ายเราไม่รู้จะถ่ายถ่ายอะไรอ่ะ ใครจะมานั่งดูอ่ะ แต่จริงๆแล้วคือ เราเลยรู้ตัวตนของน้องเขาจริงๆว่า คือเขามาเป็นแบบเนี้ยมันคือตัวตนชีวิตของเขาจริงๆเขาไม่ได้เฟกไง
เขาใช้ชีวิตประจำวันของเขาแล้วก็ถ่าย
คือการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเฟกอ่ะ
เขาไม่เหมือนเขาไม่เหมือนพริกอ่ะอืม
กูว่าดราม่าเต็มอ่ะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือดราม่าเต็มที่ เอาง่ายๆให้มันถึงแสนไลค์ก่อนเออแสนแสนแสนวิวก่อน ผมจะกลับมาตรงนี้
แสนวิวนะครับเฮ้ยแสนวิวนะครับ
แสนวิวจะมานะเป็นพยานนะกูจะตัดตรงนี้เอาไว้เลย ถ้าแสนวิวช่องบ่าวสองเดี๋ยวพี่พิกจะมาเล่นด้วยอีกครั้งหนึ่ง
มาเล่นด้วย
เดี๋ยวมามาตอนน้ำไหลนะพี่
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปิดคลิปเลยเด้อแล้วก็คุยกันปกติโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเจ้าน้ำพริกมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณน้องบ่าวสองมากๆแล้วก็ทีมงานพี่ๆแล้วก็น้องทีถ่ายทำ
ได้ จะ ถ้าผมจะทำแบบว่าเป็นช่องนะตั้งชื่อด้วยช่องอะไรวะ
มึงให้กูปิดรายการกูก่อนเนี่ยไม่ได้ปิดสักทีเลย
เดี๋ยวเพิ่งเนี่ยครับพี่ ให้เขาช่วยคิดเลย เออ
อ๋ออ่ะก็บอกแล้วไงว่า
คือตอนนี้ผมมามาเป็นลูกศิษย์พี่ชายนะครับผมแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ของน้องสองด้วย ครับผมเพราะว่า เราก็ ไม่รู้ว่าว่างเกินนะครับทุกคน
ตะลอนกับนายคาถา
ตลอดในกระทา
อืมก็ที่ตกคุยกันในรถไง
ว่างที่ผายไปวอดเลย
อืมตะลอนกับนายคาถาเนี่ยรายการเนี่ย
ตลอดกันในกระทา เอาง่ายหนึ่งแสนวิวก่อน
อืม
ผมผมจะเริ่มทำจริงจังนะ แต่ไม่รู้นะว่าแบบมันจะเป็นสภาพแบบไหนแต่ว่าผมจะทำเป็นให้เหมือนกับเซียนเต๋อมากที่สุด ผมจะแบบไม่ต้องแต่งตัวแบบอย่างเงี้ย
อืม
รู้ไหมว่าผมไปโรบินสันมาผมไปซื้อเสื้อนี้เพื่อมาหาน้องสองผมก็คิดว่า เออเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว จะจัดเต็มเลยใส่เกงขาสั้น
อืม
ผ้าขาวม้าพี่
ไม่ได้หรอกกูมึงแดดมึงต้องทาพวกกันดงกันแดดอีก
โอ้ย
ขายาวดีกว่า คันมากจริงๆนะถ้าโดนหญ้าเนี่ยโคตรคันเลยนะ
<laughs> คือน้องสกัดดาวยั่วผมสุดเลย
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย